ประมาณ Channel ร่วมกับ เอส พี News เสนอข่าว ปัญหาของสังคม วิเคราะห์เจาะลึก ตีแผ่ความจริงของสังคม จากสังคมสู่ประชาชน ตีแผ่ตรงประเด็น นำเสนอความจริงเพื่อประชาชน
สวัสดีครับสวัสดีครับป๋าเติมป๋าเตาครับแหมวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้ววันอาทิตย์นะครับ
สดใส
ครับผม
ช่องทางการรับชมเลยครับ
นะครับ ครับผม
ช่องทางการรับชม
ร้อยหกสิบเอ็ดประมาณ Channel
อ่า นั่นไงครับ
นะครับผมแล้วก็ทางแฟนเพจ
และ ครับผม
ครับ
ก็พิมพ์ เอส พี เว้นวรรค New เว้นวรรค
New
อือฮึ
Thailand ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็
เวิเว็บ
ทางเว็บไซต์ก็ทาง
ครับ
ดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอส พี นิว ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ช่องทางร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ
Society People New at gmail dot com
at gmail dot com ครับผม
แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ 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 เก้าแปด
เก้าแปด ครับนี่ก็เป็นช่องทางการรับชมทั้งหมดของเรานะครับก็มีหลายช่องทางเออมีช่องทางใหม่ด้วยนะ
นะครับ ครับ ครับผม อ่า
มีทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไป
ครับผม
search ใน YouTube ว่าเอส
อือฮึ
พี New Life นะครับท่านก็ได้ชม
ครับผม
เรียลไทม์
อืม
ไปพร้อมๆกับเราเลยนะครับ
ครับครับ
ครับท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะรับชมได้อยู่บนรถเมล์อยู่บนห้องน้ำอยู่
ครับ
อือฮึ
บนอะไรก็รับชมได้
อือฮึ
ของเรามีช่องทางให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับผม
ครับ ครับผมช่วงบ่ายๆส่วนมากป๋าเติมนี่
ครับ
จะอยู่ตลาดนัด หาของกิน
ไปตั้งวงหรือเปล่า
ต้องวงอะไร
อืม
หาของกิน
อ๋อนึกว่าไปตั้งวง
ไม่เอาตั้งวงเดี๋ยวกลัวแบบข่าวนี้
อ๋อ
วิ่งไม่ไหว
ครับอ๋อ
<laughs> วิ่งไม่ไหว
ครับมานี่ป๋าเติมบอกผมเลยผมเลยยกมือสองมือเลยผมผมครับผมยอมยอม
ผมยอมผมยอมนะเอาเอายาดมขอ ขอข้าวผัดกับ
เออโอเลี้ยงด้วย
โอเลี้ยงด้วย นะครับ มันไม่น่าจะเข้ากันได้นะไอ้ข่าวเนี้ย
จับวันศุกร์ก็ถึงวันจันทร์นะครับ
ฮะ เอาเอาไปติดแทน
ครับ
<laughs>
เรื่องราวเป็นไงครับ
ฮะ
เรื่องราวเป็นไงบ้าง
มันมัน มันไม่น่าจะเข้ากันได้นะ
ก็คือเขาเอาลูกเต๋าไปทำสังฆทานที่วัด
อ๋อ
<laughs> อ๋อ ใช่ไหม
ถวายกฐิน
ไม่ใช่
อือฮึ
ถวายกฐิน
ครับ ครับ
อ๋อ
อ่า
ไม่ครับเดี๋ยวมาฟังเนื้อข่าวกันก่อน
อ้าวครับผม
นะครับก็เกิดเรื่องขึ้นที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับอันนี้นะครับก็
อือฮึอือฮึ วัดดังด้วย
ครับทางพลตำรวจตรีเนี่ยเกียรติพงษ์ขาวสำอางนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ได้ให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอวดนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับกรณีมีดาบตำรวจนายหนึ่งนะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนการพนัน
อือฮึ อืม
ในวัดควนหนองหงส์ครับ
อือฮึ
ซึ่งถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจริงก็จะถูกดำเนินการทางวินัย
ครับ
โดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับรวมถึงการสอบเพิ่มเติมนะครับไปยังผู้เกี่ยวข้อง
ครับ อืม
นะครับก็ไม่รู้ละใครมีส่วนร่วมก็ท่านเอาหมด
เจ้าของเจ้าของสถานที่
งานเนี้ย <laughs> ก็คนนั่นแหละคนแรก
<laughs> อะ แต่ว่าเราก็ยัง
ชื่อชื่อบ่อนก็
ชื่อบ่อนเขาบอกแล้วว่า
ชื่อ ชื่อบ่อนสมภารนะครับ
สมภารคือ
<laughs> ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าวาดครับ
อืม
หืม
อ๋อ
ครับ
เหรอ เหรอที่แล้วเขารู้สึกว่ามีเข้าไปหลบในห้องนี้ด้วยนะไม่ใช่เหรอ
ครับก็มีครับ
อ่ะ ครับ
ก็สองร้อยกว่าคนครับ
อือฮึ
ทหาร ศูนย์คือเรื่องของเรื่องเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาร้องเรียนไปทางศูนย์ดำรงธรรม
อืม ครับ
ทหารก็เข้าไปตรวจสอบ
อืม
พอ เข้าไปถึงในลานวัดทหารได้ยินเสียงตะโกนว่า
อืม ครับ ตำรวจมาแล้ว
เท่านั้นแหละ
ครับ
ทหารก็ต้องรีบลงจากรถทันที
ครับ
วิ่งเข้าไปข้างใน
ฮะอือฮึ
ก็ไปเห็นภาพ
อืมกำลังทอดกฐินกันอยู่
ครับ รองเท้าเต็มไปหมด
กำลังถอย
อ่ะ
ทอดกฐินดังกลิกกลิกก็สงสัยว่าทอดกฐินอะไร
อืม
ขอเข้าไปดูหน่อยก็ไม่ได้
ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยินดังกิ๊กกันละเพราะเขาได้ยินคำว่าตำรวจมาแล้วนี่ตามภาพที่เห็น
ครับ
ตามภาพที่เห็น แล้วมีอาหารที่ป๋าเติมชอบป่ะ
อ๋อพระกระโดดกำแพง
อาหารเหลา อาหารเหลา พระกระโดดกำแพงเขามีเรื่องว่าทำไมเดี๋ยวก่อนบอกก่อน
ครับ
ทำไมเขาถึงเรียกพระกระโดดกำแพงเขาบอก
ครับ
คือไออาหารตอนนี้มันอร่อยมาก
ครับ
ครับ
พระเลยกระโดดกำแพงข้ามมากินแต่อัน
ครับ ครับ
อืม
นี้ โดดกำแพงหนี กระเจิดกระเจิง
ครับ
นะครับ
ก็สองร้อยกว่าคนจับได้แค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบคน
ครับ ครับแต่ว่าตามข่าวก็ไม่ได้บอกนะว่ามีพระกระโดดโดดกำแพงหรือเปล่านะ
ก็กว่าพี่ทหารจะ พังประตูเข้าไปได้เนี่ย
ครับ
ก็ไปกันหมดแล้วก็คือก็ผู้เล่นเนี่ยแหละกระโดดกำแพงไม่ได้พระแล้ว
ครับ อืม อือฮึ
พระโดดไม่ทันติดจีวร
<laughs>
พระก็ไปซักจีวร
อ๋อ
โยมก็ไปโดดกำแพง
ครับ
ครับก็ไปกันไวมาก
มีพวกผัดข้าวผัดแต่ยังไม่ได้แกะอ๋อ
ก็สารพัดนะครับ ก็บอกแล้วไงเรื่องนี้มีประสบการณ์
อืม
สมัยก่อนบ้านอาออฟเนี่ยอยู่ในสวนตลิ่งชันสวนผักเนี่ยมีบ่อนไก่
ครับ อ๋อ อืม
พอถึงเวลาเนี่ย
บ่อนไก่ไม่ได้อยู่แถวนู้นนะ
คลองเตย
เอา
บ่อนไก่
<laughs> อ๋อ
บ่อนตีไก่บ่อนไก่ชน
อ๋อครับครับครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุมชนบ่อนไก่
ครับ
อันนี้บ่อนไก่ชน
ครับ
ก็ถึงเวลาก็มีเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะแต่เขาหยุดว่างเว้นน่ะ
อือฮึอือฮึ ครับ
ทุกคนเนี่ยการพนันก็อยากเล่น
ครับ
เจ้า
เขาก็รีรีแลกรีแลกรีแลก
นายคนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่มารีแลกซ์มาเล่น
ครับ
พอเสียปุ๊บ
เป็นไง
ไปพาพวกมาจับปั๊บ
<laughs> ของกลาง
<laughs> ของกลางเอากลับ
เอากลับหมดเลย
ครับเอากลับหมดเลย
เอาทุนคืนว่างั้น
เอาทุนคืน
เออเผื่อๆได้กำไรด้วยนะป้าเต๋า
ครับ
โอ้คุ้มครับ
โอ้โห
ครับ
คุ้ม
ครับ
นี่แล้ว คือเรื่องความเราถามว่าเราเราสงสารไหมเราสงสารนะ
ครับ
สนุกบางคนนี่วิ่งตกน้ำตกท่าบางคนก็ไอ้ลุงเขาฟันดินอยู่ดีๆอ่ะ
ครับ <laughs> อ่า
กลายเป็นผู้ต้องหาซะงั้นอ่ะ
อ่า
ไปแย่งจอบลุงมา
ได้จอบ
ตำรวจก็จับลุงไป
ลุงเออ
ลุงไม่รู้เรื่อง
ลุงบอกไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้นี่มาแยกจอบ
อ้าว ครับ
ไอ้คนนี้บอกไม่จริงไม่จริงจอบผม
นี่ เออใช่ก็รดน้ำอยู่เลยขนาดรดน้ำอ่ะสมัยก่อนใช้ขนาดรถนะนะขนาดรดน้ำไปแย่งขนาดป้าป้าก็ไม่รู้ทำไงก็
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อืม คนโบราณนะเนี่ยรู้จักขนมขนาด
นะ
รู้จักจงรู้จักจอบ
เออได้ขนาดขนาดรดน้ำ
อ่า
นี่ หนักกว่านั้นในบ้านผมเข้ามาเจียวไข่ในบ้านผมเลย
ครับ โอ้โห ดีไม่เข้ามาอาบน้ำ
เออ สารพัดอ่ะครับ
มีนอนไหมมีขึ้นมานอนบนเตียงหรอ้วะ
โอ เข้ามาแอบในพวกในบ้านเยอะแยะหมดอ่ะ
ครับ
แล้วพอดีผมรู้จักกับจ่าตำรวจคนเนี้ยแกมาบ่อยแกอายุมากแล้วก็มารีแลกซ์วันหยุด
อืม อืม ครับครับ อ่าฮะ
พอแกเสียทุกครั้งเสียแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้งถ้าเสียพวกมาจับ
อ่าฮะ อืม ครับครับอืมแล้วผู้ต้องหาคนสำคัญเอาไว้ไว้ไหน
ทุกครั้ง ก็ไม่รู้จะต้มหรือเปล่าล่ะ
ฮะ
จะต้มไหม
หรือใส่สุ่ม <laughs> หรืออะไรนะเขาเรียกเรียกอะไรนะสุ่มใช่ไหม
สุ่มสุ่มครับ
สุ่มสุ่มสุ่ม
ใส่สุ่มไว้
ครับก็ไม่รู้ต้องไปถาม
แล้วใครจะมาประกันเขา
แม่แม่แม่เขา
ฮะ โอ้
เออ
เออจริงๆป๋าเติร์สงสัยจริงนะ
เออผมสงสัยนะเป็นผู้ต้องหาจริงนะเพราะเป็นคนคนก่อเลยนะคนก่อเรื่องเลยนะ
ว่าเออ เออ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ผู้ต้องหาก็ของกลาง
อ่า
ใช่
เดี๋ยววันหลังต้องฝากป๋าเต่าไว้ถาม
ได้ครับ
อืม
พี่ๆตำรวจว่าเนี่ยกรณีบ่อนไก่เนี่ย
เออ
ครับ
และไก่เนี่ยเอาไปไหน
อืม
ใช่ ใครใครจะมาประกันเขาด้วย
ใช่หรือและ
อืม
นะใช่
พี่ๆตำรวจสามารถจะไปต้มข่าได้ไหม
<laughs>
ถ้าต้มได้ขอมาเติมชามนึง
เหนียว เหนียว
เว้ยอร่อย
เหรอ
นี่
อร่อยอร่อย
นี่ ถ้าบอกเขาแทงได้ไหมในในเชิงกฎหมายถ้าว่าไก่เป็นของกลาง
อือฮึ
แต่บอกว่าของกลางเป็นลม ของกลางหมดสติ
อือฮึอือฮึ
ได้ไหม
ครับก็
เออมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
อืม
อ้าวก็ไม่ต้องอะไรหรอกผมถามแค่หน่อย
อืม
อย่างช้างเนี่ยที่เวลาเขาเดินเนี่ย
อืม
อ่า
ผิดกฎหมายนะ
น่านั่นแหละ
ใช่
เวลาตำรวจจับ
ก็ต้องเอาไปด้วย
ช้างถือเป็นของกลาง
อ่า
ถูก
แล้วจะไปล่าม
ก็ต้องไว้ที่แต่ช้างยังดีไงผมเห็นก็อาจจะโทรไปหา คุณท่านอะไรนะนั่นแหละที่ที่คอยคอยดูแลพวกช้างเร่ร่อน
อ่าอ่าครับ อ่าครับ
พวกอะไรอยู่ก็ยังไก่นี่เลยป้าเต๋า
อืม
ไก่เนี่ย
น้าแอดเนี่ย
เออแล้วถ้าถ้าพี่แอดเขาติดเล่นคอนเสิร์ตอยู่จะทำไง พี่แอดครับ มารับตัวผู้ต้องหา
มารับ
<laughs> ของอ่ะครับแล้วมันสนุกนะเรื่องการจับบ่อนอะไรเงี้ย
เออเรื่องการจับบอลผมเห็นกันตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
ครับ
คือ เราอยู่ใกล้บ่อนน่ะเขาเป็นบ่อนไก่สมัยก่อนนะ
อืม อ่า
ก็ดูเราชอบไปดูด้วยนะ
ครับ
แล้วดูอะไรว่าพอเอาไก่มาตีกันปุ๊บก็ต้องมาต้มน้ำต้มท่า
อืม
<laughs> ต้องเอาตะไคร้มาพันขา
อ่า อ่า
เออพอคุยกันถึงเรื่องไก่
อือฮึ
ครับ
ตีไก่ผิด
อืม
ครับ
แล้วถ้าปลากัดอ่ะ
ประกาศก็ผิด
ประกาศก็ผิดนะ
อ่ะแล้วปลากัด ของกลางไว้ไหน
เออประกาศของกลางไว้นะ
อืม
ครับ
งงกันเลยนะเนี่ย
ในในห้องสารวัตร
อือฮึ
สารวัตรนั่ง
เอาแล้วถ้าไก่เนี่ยขัง ขังขังไว้ที่โรงพัก
อ่ะ
แล้วเช้าเช้าใครจะล้างหน้าไก่
ผู้กำกับ
<laughs>
นะครับนอกเรื่องนิดนึงนะครับก็เพื่อเพื่อความผ่อนคลาย
อ่าก็ มันมันเป็น มันเป็นประสบการณ์
ครับ
อือฮึ
แล้วมันเรื่องจริงนะเรื่องนี้
ครับ
คือแบบคนที่ตกใจกับการจะถูกจับเนี่ยทำได้
ครับ
ใช่
ทุกอย่างอะ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็มีประเภทหนึ่ง
อืม
อีกประเภทหนึ่งคือเป็นบ่อนแบบบ่อนเหมือนกับบ่อนปิด
อืม
ถึงเวลาปุ๊บเจ้าหน้าที่มาเคาะประตู
อืม
อืม
อ่ะวันนี้มายี่สิบคนนะ
อืม
ก็มีผู้รับจ้าง
อ่า
รับจ้างเอาพูดกันอย่างภาษาชาวบ้านก็รับจ้างติดคุก
อืม อืมหลาย
อืม
ก็คือรับจ้างโดนจับเนี่ยแหละ
อย่าง อ่า
ก็คืออ่าวันละสี่สาห้าร้อยแล้วแต่จะตกลงกัน
อืม
ป้าแก่ๆก็มามาชั้นเอง
อืม อืม
เดี๋ยววันจันทร์ก็ออกแล้ว
ไม่มีอะไรทำ
ได้สองพัน
นอนสบายด้วย
เอ่อมีของกินด้วย
อย่าลืมอย่าลืมซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงมาฝาก
ฮะ นั่นแหละ
อืมมันมันมันเข้ากันไม่รู้นะ
อ่ะแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องมีแบบแบบนี้ด้วย
อืม
มันจะหมดไปยังในเมืองไทยเนี่ย
อืมอาชีพเนี่ยครับ
อืม
อืม
เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
เฮ้ย จริงนะ
ใช่
คือผมว่าผิดกฎหมายนะ
อือฮึ
ผิดกฎหมายทั้งทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
นั่นแหละเลย
ครับ
เอาไหม
แต่แต่คือคือทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันไม่ใช่ อะไรอ่ะมันไม่ใช่
โทษร้ายแรง
ไม่ใช่โทษร้ายแรง
ร้ายแรงคดีอาญาอะไร
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ไม่ใช่แต่ว่าคือแต่ถ้าเล่นมันก็ไม่ดีอ่ะนะครับเรา
อ่ะสมมุติว่าเราเล่นไพ่กันสามคน
อืมอืม
แล้วเราโดนจับเราบอกจ่ารอเดี๋ยวได้ไหม
อ่า อย่ารอเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาคนอีกคนหนึ่งไป
ไม่ได้มั้งถ้าอย่างนั้น
อ้าวทำไมอ่ะแล้วทำไมทีบ่อนใหญ่ทำได้
<laughs> เราอย่าพึ่งแล้วอันนี้มันมันเป็นเรื่องที่เล่ามา
เออ
เรายังพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
นะฮะอย่างที่ป๋าเต็มเคยได้ยินมาเรื่องที่เขาไปรับเหมางานศพเงี้ย
พูดตรงๆเลยผมว่าเคยอยู่ในเหตุการณ์เลย
เห็นไหม <laughs> ป๋าเต็มก็ชวนชวนออกมาไงเอาก็ก็ชวนชวนกลับมาอีกแล้ว
ใช่
ก็มันเรื่องจริงอ่ะผมเอาเรื่องจริงมาพูด
อืม ว่า
สมมุติว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็รับ
เดี๋ยวผมซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปเนี่ย <laughs> ไปฝากแล้วกัน
เออแล้วผมถามนิดนึง
อ่าครับ
ทำไมต้องเป็นข้าวผัดแล้วทำไมต้องเป็นโอเลี้ยง
เออ
มันง่ายป้าสาวผมเคยถามแล้ว
อืม
คือคน
มันไม่เสียง่ายด้วยใช่ไหม
อ่าแล้วคนคือคนที่ซื้อไปฝากเขาก็นึกไม่ออกหรอก เอาพิซซ่า
เอาเหรอ
หรือ เค เอฟ
เคเอฟ
ซ
ซีเอออะไรเงี้ย
ีอะไรเงี้ยมันก็หาซื้อยาก
เหรอ
อืม
ไปร้านตามสั่ง
ไม่ไม่แล้วก็ไปตามสั่งอะแต่ทำไมไม่เป็นกะเพราเพราะผมว่ากะเพรามันง่ายมันมันก็ง่ายนะ
ก็คือมันมันมันเข้ามันเข้ามันง่ายสุดแล้วมั้งป๋าเหล่าคิดว่านะคิดว่าอ่ะ
ประประ ประเติมสมัยนี้คงไม่มีข้าวผัดแล้วคือไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้
อือฮึ ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเดี๋ยวมันก็ไปส่งถึงหน้าห้องเองอ่ะ
ส่งเลย
อืม
แล้ว
กินกันยิ้ม จ่าไม่ได้กินนี่
<laughs> เอาเลี้ยงด้วยเราต้องเลี้ยงด้วยถ้าสั่งมาแล้วต้อง
อืมต้องเลี้ยงจ่าต้องเลี้ยงจ่า
อืม
ต้องเลี้ยงด้วย
ด้วยเอาจ่าไปชิ้นหนึ่ง
อือฮึ
อืม
ที่เหลือไอ้นะ อืม นะครับแล้วก็ได้อะไรอย่างที่บอกงานศพอะงานศพตามต่างจังหวัดเขา
อืม
ครับ
ก็เหมือนออกออกค่าใช้จ่ายให้
เหมา ใช่ครับ
แล้วก็เล่นกันสามวันเจ็ดวันอะไรว่าไป
นี่แต่ว่าอันเนี้ยเขา
ครับ
สอบสวนนะเพราะว่าเป็นวัดใหญ่แล้ว
อือฮึ อืม
ใช่ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้มีผู้เกี่ยวข้องแค่เพียง เนี่ยชื่อสมภารเนี่ยไม่ไม่ใช่แน่ไอ้นายสมภารเนี่ยคือใครผมไม่รู้แต่ใช้ชื่อบ่อนว่าบ่อนสมภาร
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่า <laughs> ครับ
นะแต่
ก็จะอยู่ข้างวัดก็ได้แต่ชื่อว่า นายสมภารอ่า
สมนายสมภารอ่าก็ก็เป็นไปได้
หรือเปล่าอ่าเรายังไม่ไม่ไม่อะไรใครในทางดำเนินคดีก็ให้ตำรวจพี่พี่ตำรวจดูแลไป
ไม่ไม่ไม่ ครับอันอันนี้คือเรามาพูดเนี่ยเราจะมาบอกท่านผู้ชมว่าการเล่นการพนันเนี่ยเป็นสิ่งกฎผิดกฎหมาย
อืม ครับ ผิดกฎหมาย
ครับ
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยหมดเนื้อหมดตัว
ครับ
ได้ภายในพริบตาแต่ไม่เหลืออะไรเลยนะเขาบอกว่าไฟไหม้
อืม ครับ อืม
ยังเหลือที่แต่การพนันไม่เหลือแม้แต่
ครับ
ที่จะอยู่
ถูกต้องถูกต้องครับ
ของตัวเอง นะครับครับอันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะครับการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็อย่าครับอย่าแนะนำให้บุตรหลานไปเล่นแค่เล่นหวยนี่ก็ผิดแล้ว
ใช่
ครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วแล้วหวยใต้ดินแล้วหวยลอตเตอรี่นี่ผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเป็นเขาชื่ออยู่บอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วถ้ากินไม่แบ่ง
ก็กินรวบเลย
ก็ก็ก็ ก็ป๋าเติมก็ยังไม่ได้เคยเห็นเขาแบ่งมาให้เลยครับซื้อทุกงวดเหมือนกัน
<laughs>
อ่า กินอย่างเดียว
ไม่แบ่ง
ครับอ่าอาจจะยังไม่ใช่ดวงของเรา
อ๋อ
อ่าอันนี้ถูกกฎหมายเพราะว่าเงินที่เข้าไปที่กองสลากเนี่ยก็จะนำไปพัฒนาประเทศ
อ่า ครับ อ่ะแล้วตกลงว่าตอนนี้เขาให้ขายใบเท่าไหร่
หัวนี้ก็
แปดสิบหรือร้อยหรือยังไง
อันนี้ เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมป๋าเติมก็ซื้อหนึ่งร้อยบาท
แต่แกไม่ใช่ท่านนายกแกก็บอกว่าแกเห็นใจเพราะว่าถ้าจะมาทำอะไรที่มันแบบเหมือนกับหักด้ามพร้าด้วยเข่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
มันก็จะหักเสียหมด
ครับ
ครับ
บางทีก็ต้องค่อยๆปรับไป
ค่อยๆไปค่อยๆปรับไป
อันไหนปรับได้ก็ปรับอันไหนปรับไม่ได้ก็ก็ค่อยๆอ่า
ก็ ก็ก็ก็ใช้อย่างเดิมไปก่อน ครับก็ต้องทำใจนิดนึง
ครับผม
ก็ท่านบอกแล้วว่าปัญหาเข้ามาเนี่ยแก้ไขปัญหาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับจะแก้พร้อมๆกันหมดทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้
อือฮึ ใช่ใช่ แล้วพวกพวกเราก็ต้องช่วยๆกันด้วย
ผม ผมว่าจริงๆอย่างลอตเตอรี่เนี่ย
ใช่
ครับ
ครับ
คุณไม่ต้องแก้หรอก
ครับ
ครับ
คุณก็เขียนที่ลอตเตอรี่ไปเลยปั๊มไปเลย
ครับ ว่า
อืม
ราคาจำหน่ายราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
เออใช่
อืม
แต่ต้นทุนคุณบอกว่าคุณจะยี่ปั๊วคุณจะไปรับยี่
จบ
ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ปั๊วซาปั๊วเนี่ยคือมันเจ็ดสิบสามบาทออกมาจากกองสลากเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ครับ
คือคุณกำหนดนี้ไปเลย
ครับ
ใช่
จะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน
ใช่เออมันไม่มี
ครับ
เพราะผม
เขียนนะผมไม่เคยสังเกตเลยนะ
มันเขียนว่าแปดสิบอยู่แล้ว
อืม อืม
มันเขียนแปดสิบไหม
มันเขียนแปดสิบบาทไงแต่เพียงแต่ว่ารัฐบาลคุณก็แค่ทำเขียนมาเลยว่าจำหน่ายไม่เกินใบละร้อยบาท
เหรอ เออจบ
อืม
แต่ต้นทุนคุณคุณบอกคุณอยู่เท่านั้นคุณก็คุมอยู่เท่านั้นไป
คุณจะมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ
อืม
พวกเราก็ถือว่าเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ถ้าถ้าถ้าคิดจะเสี่ยงดวง
อืม
ครับ
ใช่
ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลสลากอะไรอ่า
อ่าอันนี้คือไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ใช่ช่วยรัฐไปด้วยแล้วก็เราก็จะได้
ใช่ ก็ต้องช่วยอะครับเพราะว่ากินก็ไม่เคยแบ่งเลย
ครับ
<laughs> เปิดเขาเรียกเปิดประตูดวงเปิดประตูดวงเผื่อเรามีดวงดีแล้วก็อาจจะเป็นเศรษฐีได้
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
ก็รอวันนี้อยู่ครับ
ครับ
ก็ซื้องวดละใบสองใบนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ซื้ออะเพราะว่า
ครับ โอ้เห็นซื้อที่เป็นปึก
<laughs> ใบสองใบไม่ซื้อ
อ๋ออ๋อครับ
ครับกะว่าจะมาทำสตูใหม่เนี่ยแหละ
ได้ได้
ครับ ครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกหลานนะครับก็อย่าแนะเลยครับอย่าให้เล่นบางคนนี่ให้ลูกเล่นไพ่ตั้งแต่เด็ก
ครับ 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 อืมไม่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 สมควรนะครับ
ให้นับเลขอะไรอย่างเงี้ยครับไม่สมควรครับ
ครับ
เด็กเป็นผ้าขาวนะครับอย่าเอาอะไรไปใส่ที่ในสิ่งที่ไม่ดีไปใส่นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปเลย
ครับผม
นะครับ ก็ผ้าขาวก็ควรจะปล่อยให้เป็นผ้าขาวไปนะครับ
ครับผม
ครับ ช่วงนี้นะครับเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ดีกว่า
อือฮึ ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตาม
เรื่องอุบัติเหตุ
เรื่องอุบัติเหตุกันบ้างครับ